สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่channel ปรึกษาเซียนบอลครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคมครับจัดคัดมาให้เน้นๆอีก สาม คู่เช่นเคยครับซึ่งในส่วนของ สาม คู่วันนี้ครับก็เป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะในเวลา สาม ทุ่มอาร์เซนอลจ่าฝูงเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซครับและถัดมาครับก็เป็นศึก เอฟ เอ ครับนะครับเตะในเวลา ห้าทุ่มครึ่งเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับฟูแล่มครับและปิดท้ายกันไปด้วยคู่บิ๊กแมตช์อย่างลาลิกาสเปนครับเอลกลาซิโก้บาร์เซโลนาเตะกับเรอัล มาดริดนะครับซึ่งเตะในเวลาที่สามครับบอกเลยว่ามันแน่นอนครับสำหรับ สาม คู่ที่เราจัดคัดมาให้วันนี้นะและในส่วนของ สาม คู่เมื่อคืนครับที่เราได้ให้กันไปครับน่าเสียดายจริงๆในส่วนของสเปอร์และเชลซีนะผิดคาดครับผมมาโดนในนาทีท้ายแล้วฮะก็น่าเสียดายครับแต่ในส่วนตัวที่เราคัดเน้นไปอย่างแมนซิตี้นะก็กินเต็มไปครับเรียกได้ว่ายังแก้ตัวได้ทันเวลาครับสำหรับ สาม คู่ในวันนี้เนี่ยเราจัดคัดให้ใหม่ครับผมรับรองว่าทำกำไรได้แน่นอนครับซึ่งในส่วนผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปวิเคราะห์นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเรากันด้วยนะครับมาดูในส่วนคู่แรกของเรากันเลยดีกว่าครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาร์เซนอลเจอกับคริสตัลพาเลซเตะในเวลาสามทุ่มครับมาเช็คผลงานในลีกของทั้งคู่ก่อนเลยครับในส่วนของเจ้าบ้านครับเป็นอาร์เซนอลนะครับตอนนี้อยู่จ่าฝูงครับผมเล่นเกมในบ้านไป สิบสาม เกมครับชนะไป สิบ เกมเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่งครับได้ สามสิบสี่ เสีย สิบหก ครับเก็บไปได้ สามสิบสอง แต้มครับจะเห็นได้ชัดเจนว่าอาร์เซนอลเนี่ยเล่นในบ้านค่อนข้างเสียประตูเยอะกว่านอกบ้านนะฮะก็ไม่รู้ว่าทำไมครับผมส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซครับเล่นมาเป็นทีมเยือนตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสอง ครับเกมเยือนของเขาเล่นไป สิบสาม เกมครับชนะไป สอง เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปถึง เจ็ด นัดครับได้ เก้า เสีย สิบหก เก็บไปได้ สิบ แต้มครับมาดูในส่วนผลงานการพบกันของทั้งคู่กันบ้างครับสำหรับอาร์เซนอลครับเมื่อเจอกับคริสตัลพาเลซเอาชนะได้แค่เพียง สาม ครั้งครับเสมอไปถึง ห้า แล้วก็แพ้ไปถึง สอง นัดเลยนะครับซึ่งในนัดล่าสุดบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซถึงในบ้านครับก็เอาชนะไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อสองครับในส่วนของการทำเงินเมื่อเจอกับคริสตัลพาเลซครับถือว่าทำได้ค่อนข้างห่วยมากครับเมื่อเจอกับคริสตัลพาเลซสิบ ครั้งเนี่ยอาร์เซนอลทำเงินได้แค่เพียง สาม ครั้งครับเสียไปถึง เจ็ด นัดเต็มๆเลยครับซึ่งในส่วนการเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซครับในส่วนนี้ก็เอาชนะมาได้มากขึ้นครับชนะไปถึง ห้า เกมครับเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ หนึ่งครับส่วนด้านการทำเงินเนี่ยดูเหมือนจะดีขึ้นมานิดหน่อยครับแต่ภาพรวมก็ยังถือว่าขาดทุนอยู่ดีครับตรงนี้ได้ สี่ เสีย หก ขาดทุนไปถึง หนึ่ง นัดเต็มๆครับสำหรับการเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซนะฮะมาดู สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลกันก่อนเลยครับสำหรับ สิบ นัดล่าสุดครับก็ชนะไป ห้า เกมครับเสมอไป สาม แล้วก็แพ้ไป สอง ครับซึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านต้อนรับสปอร์ติ้งลิสบอนในยูโรป้านะครับก็โดนแพ้ลูกโทษไปนะครับในส่วนของอาร์เซนอลนะได้กลับมาโฟกัสในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเต็มที่ครับก็ต้องมาดูในนัดนี้นะว่าจะเปิดราคามาค่อนข้างสูงไหมถ้าเปิดมาไม่สูงมากต่ออาร์เซนอลก็ยังน่าอุ่นใจกว่าครับในส่วนของการเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือน สิบ เกมของพวกเขาชนะไปถึง ห้า เกมครับเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง ครับซึ่งด้านการทำเงินในบ้านของพวกเขาเนี่ยยังทำได้ไม่ดีนะครับเพราะว่าการเล่นในบ้านของเขามาพร้อมกับราคาที่ค่อนข้างสูงครับและยิงไม่ถึงด้วยตรงนี้เสีย หก และได้ไป สี่ ครับขาดทุน หนึ่ง นัดครับผมมาดูทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซกันบ้างครับสำหรับ สิบ นัดล่าสุดของพวกเขาครับไม่ชนะทีมไหนเลยครับเสมอไป ห้า และก็แพ้ไป ห้า นะครับซึ่งจากการทำเงินที่ผ่านมาครับดู สวนทางกับชัยชนะของพวกเขานะถึงแม้ว่าจะเก็บสามแต้มไม่ได้ก็จริงนะครับแต่คริสตัลพาเลซเก็บเงินมาได้ถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับเจ๊าไปหนึ่งและก็เสียสองครับก็เป็นทีมรองที่ทำเงินได้ค่อนข้างสูงทีมหนึ่งเลยครับในส่วนการบุกไปเยือนเก้าเกมครับเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปหกนะครับแฮนดิแคปการทำเงินเปิดมาที่แปดครั้งครับการทำเงินก็ถือว่าดูดีอยู่นะครับตรงนี้ได้สี่เจ๊าหนึ่งและก็เสียไปสามครับมีกำไรหนึ่งนัดครับถ้าเทียบกับอาร์เซนอลแล้วดูเป็นทีมที่ทำเงินได้มากกว่าชัดเจนครับหลังจากเห็นสถิติของทั้งคู่แล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับในส่วนของคู่นี้ครับ
ก็สถิติของทั้งสองทีมที่เปิดมานะครับคุณผู้ชมก็อาร์เซนอลเนี่ยฟอร์มดูดีกว่านะครับแต่การทำเงินเนี่ยค่อนข้างแย่อย่างที่เราได้เห็นกันนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยในบ้านเกมในบ้านเนี่ยเสียประตูง่ายมากๆนะครับและสิ่งที่น่าเป็นห่วงครับคุณผู้ชมคริสตัลพาเลซเกมเยือนฟอร์มไม่ดีครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเสียเงินไม่เยอะครับในเก้าครั้งเนี่ยได้ไปถึงสี่ครั้งเสียเพียงสามเท่านั้นนะก็ถือว่าบอลรองคริสตัลพาเลซวันนี้ก็ถือว่าดูดีครับและเป็นทางด้านของเอ่อดาร์บี้แมตช์ซะด้วยนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยคุณผู้ชมคู่นี้ก็ดูยากจริงๆนะครับถ้าราคาออกมาในรูปแบบของลูกครึ่งถึงสองลูกขึ้นไปเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนอลก็มีสิทธิ์ที่จะชนะนะครับแต่ช่วงนี้ต้องระวังบอลต่อครับเพราะว่ายิงไม่ค่อยจะถึงราคานะครับมาดูแฮนดิแคปที่เปิดมากันครับคุณผู้ชมก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยต่อลูกครึ่งเลยนะครับเยอะมากๆราคานี้นะราคาลูกครึ่งครับอาร์เซนอลทำเงินไปได้สามครั้งเสียสองครับส่วนพาเลซเนี่ยได้เพียงครั้งเดียวและเสียไปถึงสี่ครับคุณผู้ชมส่วนใหญ่ราคานี้เนี่ยพาเลซลองมาทั้งหมดนะครับห้าครั้งส่วนสูงต่ำครับสองครึ่งควบสามนะครับอาร์เซนอลสูงไปสองต่ำสามครับส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ยสูงสามต่ำสองครับบอลคู่นี้ผมมองว่าน่าจะเป็นสกอร์สูงนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยออกมาต่อลูกครึ่งราคาแรงมากๆครับ
มาดูในส่วนราคาของคู่นี้กันบ้างครับสำหรับราคาคู่นี้นะครับเปิดมาลูกครึ่งไม่พอนะไหลไปที่ลูกครึ่งควบสองเลยครับในราคานี้ครับอาร์เซนอลจ่ายที่ หนึ่งจุดศูนย์หก และทางด้านคริสตัลพาเลซจ่ายที่ แปดหก นะครับในส่วนของสูงต่ำครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งไหลขึ้นไปที่สองครึ่งควบสามนะครับในราคาสองครึ่งควบสามสูงจ่ายเก้าสิบและต่ำจ่ายเต็มครับหลังจากเห็นราคาแล้วเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับในส่วนของราคาคู่นี้ครับ
ครับก็จากราคานะครับคุณผู้ชมอาร์เซนอลไหลขึ้นอย่างที่ผมบอกด้วยนะจริงๆเลยจากลูกครึ่งเนี่ยไหลขึ้นไปเป็นลูกครึ่งควบสองตอนแรกผมนึกว่าจะไหลลงมาเหลือลูกควบลูกครึ่งเท่านั้นครับกลับไหลขึ้นและอาร์เซนอลจ่ายน้ำล้นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมผมมองว่ามากสุดเนี่ยอาร์เซนอลน่าจะทำได้แค่สองประตูเท่านั้นเผลอๆไม่ถึงด้วยนะครับคุณผู้ชมน่าจะเสียประตูให้กับคริสตัลพาเลซด้วยคู่นี้เนี่ยอันตรายมากๆนะครับสำหรับบอลต่ออาร์เซนอลส่วนตัวเนี่ยผมชอบบอลสูง สองจุดเจ็ดห้า มากกว่าครับสามลูกเนี่ยชิวๆเลยนะสำหรับอาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซครับ
มาดูคู่ที่สองของเรากันเลยดีกว่าครับก็เป็นศึก เอฟ เอ ครับเตะในเวลา ห้าทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับฟูแล่มครับมาดูผลงานในลีกกันก่อนเลยครับในส่วนเจ้าบ้านอย่างแมนยูครับตอนนี้อยู่อันดับที่สามของอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับเกมในบ้านของเขาเล่นไปสิบสามเกมครับชนะไปเก้าเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับได้ยี่สิบสี่เสียแปดครับเก็บไปได้สามสิบแต้มครับเล่นในบ้านค่อนข้างเสียประตูยากมากๆครับในส่วนของแมนยูนะส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างฟูแล่มครับตอนนี้อยู่อันดับที่เก้าครับผมเล่นไปเป็นทีมเยือนสิบสามครั้งครับชนะไปห้าเสมอสองและก็แพ้ไปหกครับตรงนี้ได้สิบเจ็ดเสียสิบเจ็ด เก็บไปได้ สิบเจ็ด แต้มครับมาดูผลงานการพบกันของทั้งคู่กันบ้างครับสำหรับแมนยูนะครับเมื่อเจอกับฟูแล่มสิบนัดล่าสุดของพวกเขายังไม่เคยแพ้กับฟูแล่มเลยนะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงแปดครั้งครับและก็เสมอไปสองนัดครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ทำได้ดีมากครับในการเจอฟูแล่มของพวกเขาครับในส่วนของการทำเงินครับตรงนี้ก็ยังถือว่ามีกำไรอยู่ครับพอได้ไปถึงหกครั้งครับเจ้าหนึ่งและก็เสียไปสามนะซึ่งในนัดล่าสุดครับบุกไปเยือนฟูแล่มถึงในบ้านครับก็เฉือนเอาชนะมาได้ที่หนึ่งประตูต่อสองครับในนัดนั้นก็กินครึ่งไปครับผมในส่วนการเปิดบ้านต้อนรับฟูแล่มเก้าครั้งครับก็ยังไม่แพ้กับฟูแล่มเลยนะครับเอาชนะไปได้เจ็ดครั้งครับและเสมอไปสองครับซึ่งในนัดล่าสุดครับที่เปิดบ้านต้อนรับฟูแล่มในฤดูกาลก่อนนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จบสกอร์เสมอไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับน่าเสียดายจริงๆสำหรับในนัดนั้นนะซึ่งการทำเงินที่ผ่านมาครับตรงนี้ยังถือว่ามีกำไรอยู่ครับเพราะว่าเก้านัดที่ผ่านมาตรงนี้ก็ได้ห้าเสียสี่ครับถึงแม้ว่าจะต่อค่อนข้างเยอะก็ยิงถึงนะครับสำหรับแมนยูนะมาดูสิบนัดล่าสุดของแมนยูกันบ้างครับสำหรับสิบนัดล่าสุดของพวกเขาครับชนะไปถึงเจ็ดเกมครับเสมอไปสองและก็แพ้ไปหนึ่งนะครับในส่วนการทำเงินที่ผ่านมาครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ทำเงินได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับเพราะว่าสิบนัดที่ผ่านมาทำเงินได้ถึงแปดเกมครับและก็เสียไปแค่สองนะตรงนี้กำไรถึงหกนัดเต็มๆครับมาดูการเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนของพวกเขาสิบนัดล่าสุดกันบ้างครับสำหรับผลงานสิบนัดล่าสุดก็ยังถือว่าดูดีมากๆครับตรงนี้ชนะไปแปดเกมครับเสมอไปสองและแต่น่าเสียดายจริงๆครับที่มาสะดุดในนัดล่าสุดครับเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันครับจบสกอร์ไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับโดยที่คาเซมิโร่นะครับตัวสำคัญของแมนยูนะมาโดนใบแดงในครึ่งแรกครับก็ทำให้เกมนั้นหยุดชะงักไปเลยครับขาดผู้เล่นที่เป็นคอหลักของทีมนะฮะก็ทำให้ทีมนั้นไม่สามารถคว้าชัยชนะมาได้ครับการเงินของเขาที่ทำมาได้ห้านัดติดต่อกันครับก็เลยมาสะดุดในนัดล่าสุดนี่เองครับน่าเสียดายจริงๆสำหรับแมนยูนะซึ่งทางสิบนัดล่าสุดครับเก็บเงินมาได้ถึงหกนัดครับเสียไปสี่ครับตรงนี้ก็ยังคงมีกำไรอยู่ดีครับสำหรับแมนยูมาดูสิบนัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างฟูแล่มกันบ้างครับสำหรับฟูแล่มครับเอาชนะไปได้สี่ครั้งครับเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสามนัดครับซึ่งสองนัดล่าสุดครับไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือนอกบ้านครับฟูแล่มก็ยังคว้าสามแต้มมาไม่ได้นะครับซึ่งการทำเงินที่ผ่านมาครับตรงนี้ยังคงเจ้าตัวครับไม่มีกำไรและขาดทุนครับเพราะว่าได้ห้าและเสียห้านะฮะสำหรับการบุกไปเยือนเก้าครั้งของพวกเขาครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงห้าครั้งเลยครับเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปสามครับซึ่งแฮนดิแคปการทำเงินของฟูแล่มเนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับการเล่นไปเป็นทีมเยือนนะตรงนี้เก็บเงินไปได้ถึงเจ็ดนัดครับเจ้าหนึ่งแล้วก็เสียไปแค่เพียงนัดเดียวครับเรียกได้ว่ากำไรไปถึงหกนัดเต็มๆเลยนะครับสำหรับแมนยูกับฟูแล่มที่มาเจอกันนัดนี้ครับทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับในส่วนของคู่นี้
จากสถิติของทั้งสองทีมนะครับคุณผู้ชมตอนนี้แมนยูยังคงดูดีกว่ามากๆนะและอันนี้เป็นบอลถ้วย เอฟ เอ ครับครับคุณผู้ชมก็เป็นถ้วยที่แมนยูกำลังตามหาเป็นถ้วยที่สองของฤดูกาลนี้นะครับก็สถิติ Head to Head เนี่ยแมนยูดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับคุณผู้ชมก็เจอกันเอ่อเจอกับฟูแล่มมาเนี่ยสิบครั้งไม่แพ้เลยนะครับทำเงินได้เยอะซะด้วยแล้วก็เกมในบ้านเนี่ยตึงสุดๆครับวันนี้บ้านของแมนยูนะและมาเจอกับฟูแล่มที่ฟอร์มดีขึ้นไปเรื่อยครับเก้าครั้งเนี่ยเกมเยือนทำเงินไปได้ถึง เจ็ด ครั้ง อันนี้สวยงามครับคุณผู้ชมบอลสถิติดีทั้งคู่ครับ อันนี้เราต้องไปดูราคากันต่อนะฮะ มาดูแฮนดิแคปที่เปิดมาครับคุณผู้ชมเปิดมาให้แมนยูต่อหนึ่งลูกผมมองว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะแมนยูเนี่ยสูญเสียกองกลางไปสองคนครับซาบิเซอร์กับคาซิมิโร่ครับส่วนตัวที่เหลือจะใช้งานในวันนี้ครับเป็นทางด้านของเฟสกับแม็กโทคุณผู้ชมน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเฟสกับแม็กโทลงคู่กันเมื่อไหร่เนี่ยโห หยาบครับถ้าราคาออกมาหนึ่งลูกแบบนี้ผมมองว่าแมนยูเยอะไปหน่อยฮะก็ราคาหนึ่งลูกนะครับแมนยูได้เงินสองครั้งเสียไปสามครับส่วนฟูแล่มเนี่ยสถิติโชคดีหน่อยครับฟูแล่มเนี่ยสถิติไม่ดีนะในหนึ่งลูกเนี่ยก็ทำเงินได้เพียงครั้งเดียวในห้าครับส่วนทางด้านแมนยูนะครับสูงต่ำสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยแมนยูสูงไปสี่ต่ำหนึ่งครับส่วนฟูแล่มนะครับสูงไปครั้งเดียวต่ำไปถึงสี่ครับสูงต่ำคู่นี้ผมมองว่าบอลต่ำน่าสนใจมากกว่านะครับส่วนตัวชอบบอลต่ำมากกว่าจริงๆอ่ะราคาแบบนี้ควรต้องไปแมนยูนะครับแต่เออมันอันตรายไปหน่อยเพราะว่ากองกลางเนี่ยไว้ใจไม่ได้จริงครับสำหรับแมนยูในช่วงนี้นะฮะ
มาดูในส่วนราคาคู่นี้กันเลยดีกว่าครับ เปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับ ยังไม่พอไหลขึ้นไปที่ลูกควบลูกครึ่งครับ ในขณะที่ไหลขึ้นไปครับ ทางแมนยูยังจ่ายน้ำไม่ล้นเลยครับ จ่ายที่ เก้าแปด และทางฟูแล่มจ่ายที่ เก้าสี่ ครับ ในส่วนของสูงต่ำครับ เปิดมาที่ สองครึ่ง ไหลขึ้นมาที่ สองควบสามนะครับ ในราคา สองควบสาม ครับ สูงจ่าย แปดเก้า และต่ำจ่ายล้นที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ หลังจากเห็นราคาแล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับ ในส่วนของราคาคู่นี้ครับ
จากราคานะครับตอนแรกผมนึกว่าจะขยับไหลลงนะกลับไปเป็นไหลขึ้นเฉยเลยครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า head to head ด้วยแหละก็จริงๆแล้วเนี่ยคู่นี้นะครับราคาไหลขึ้นควรต้องไปแมนยูนะครับถ้าไหลลงมาเหลือครึ่งควบลูกเนี่ยลองฟูลแลมได้เลยครับคุณผู้ชมไม่น่ามีปัญหาแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบบอลต่ำมากกว่า สองจุดเจ็ดห้า เนี่ยน่าจะยิงกันไม่ถึงสามครับสำหรับคู่นี้นะครับระหว่างแมนยูกับฟูแล่มผมว่าต่ำครับ
และก็มาถึงคู่สุดท้ายของเรากันจนได้นะครับในค่ำคืนนี้นะเป็นศึกเอลกลาซิโก้ครับบาร์เซโลนาปะทะเรอัลมาดริดครับซึ่งเตะในเวลาตีสามนะครับผมมาดูผลงานในลีกกันก่อนเลยครับในส่วนของเจ้าบ้านอย่างบาร์ซ่าครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับเกมในบ้านเล่นไปสิบสองเกมครับชนะไปสิบเสมอสองไม่แพ้ทีมไหนเลยครับได้ยี่สิบห้าเสียหนึ่งครับเก็บไปได้สามสิบสองแต้มครับเล่นในบ้านค่อนข้างตึงมากๆเลยนะสำหรับบาร์ซ่าครับเสียประตูแค่เพียงครั้งเดียวนะครับในสิบสองนัดที่ผ่านมาของพวกเขาครับตอนนี้แต้มรวมมีหกสิบห้าแต้มครับส่วนทางด้านเรอัลมาดริดทีมเยือนนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สองครับเกมเยือนเล่นไปสิบสามเกมครับชนะไปเก้าเสมอหนึ่งและแพ้ไปสามนัดครับได้ยิมสี่เสียสิบเก็บไปได้ยี่สิบแปดแต้มครับก็จะเห็นได้ว่าทางด้านเรอัลมาดริดที่บุกมาเยือนครั้งนี้เนี่ยเสียเปรียบเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาแน่นอนครับมาดูสิบนัดล่าสุดกันก่อนเลยครับสำหรับบาร์ซ่าครับเมื่อเจอกับเรอัลมาดริดคว้าชัยชนะไปได้แค่เพียงสี่ครั้งครับเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปห้านะครับในส่วนของบาร์ซ่านะเพิ่งมาดีในห้านัดหลังสุดนี่เองครับเพราะว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยเอาชนะมาดริดไปได้ถึงสี่ในห้าเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้มารัวๆถึงสี่นัดติดต่อกันเลยนะครับซึ่งทางด้านการทำเงินกับมาดริดครับตรงนี้ยังไม่มีกำไรครับผมเพราะว่าได้ห้าและเสียไปห้าเช่นกันครับในส่วน การเปิดบ้านต้อนรับเรอัล มาดริด แปด ครั้งของพวกเขาครับทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับสำหรับการเล่นในบ้านเมื่อเจอกับมาดริดนะคว้าชัยชนะไปได้แค่เพียงครั้งเดียวครับเสมอไปสี่และก็แพ้ไปสามเลยครับด้านการทำเงินเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าย่ำแย่ครับเพราะว่าได้สองเสียหกขาดทุนไปถึงสี่นัดเต็มๆครับในส่วนการเล่นในบ้านเมื่อเจอกับมาดริดของพวกเขานะครับมาดูสิบนัดล่าสุดของบาร์ซ่ากันก่อนเลยครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างบาร์ซ่าครับชนะไปถึงเจ็ดเกมครับสำหรับสิบนัดล่าสุดของพวกเขาครับเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปสองนัดครับซึ่งสามนัดล่าสุดครับก็ชนะมารัวๆเลยและเก็บคลีนชีทได้ทุกนัดนะครับสำหรับบาร์ซ่านะซึ่งการทำเงินที่ผ่านมาครับตรงนี้ฮะยังไม่มีกำไรครับผมเพราะว่าได้สี่เจ้าสองและก็เสียสี่ครับเท่าทุนเต็มๆครับสำหรับบาร์ซ่าในช่วงนี้ฮะในส่วนการเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนเจ็ดเกมนะครับยังไม่แพ้กับทีมไหนเลยครับชนะไปถึงห้านัดครับและเสมอไปสองครับถึงแม้ว่าจะไม่แพ้ใครเลยก็จริงนะครับสำหรับบาร์ซ่านะแต่ว่าเล่นในบ้านและต่อค่อนข้างสูงครับยิงไม่ถึงครับทำเงินไปได้แค่เพียงครั้งเดียวครับในเจ็ดนัดครับเจ้าไปสองและก็เสียไปถึงสี่นัดเต็มๆเลยครับเรียกได้ว่าเล่นในบ้านขาดทุนไปถึงสามนัดเลยนะครับผมมาดูในส่วนทีมเยือนอย่างเรอัล มาดริดกันบ้างครับสำหรับทีมเยือนอย่างพวกเขานะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดเกมครับเสมอไปสองและก็แพ้ไปหนึ่งนัดครับดูจากฟอร์มของมาดริดแล้วตอนนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างดีมากๆเลยครับก็ดูจากในนัดที่บุกไปเยือนลิเวอร์พูลครับในศึกของ ยู ซี แอล นะก็ซัดลิเวอร์พูลไปถึงสองประตูต่อห้าเลยครับเรียกได้ว่าถ้าเรอัล มาดริดเอาจริงในฟอร์มในช่วงพีคของพวกเขาก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันครับในการทำเงินก็ดูดีกว่าบาร์ซ่าด้วยครับเพราะว่าในสิบนัดล่าสุดเนี่ยเก็บเงินไปได้ถึงเจ็ดนัดเลยครับและก็เสียไปแค่เพียงสามครั้งเองนะฮะในส่วนการบุกไปเยือนเก้าเกมครับชนะไปที่หกครั้งครับเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปสองครับด้านการทำเงินตรงนี้ก็ยังถือว่าดูดีกว่าบาร์ซ่าครับเพราะว่าได้ห้าเสียสี่กำไรไปถึงหนึ่งนัดเต็มๆถึงแม้ว่าในนัดล่าสุดจะบุกไปเยือนและจบสกอร์เสมอกับเรอัลเบติสไปแต่ผมมองว่าฟอร์มของเรอัล มาดริดนั้นก็ยังดูถูกไม่ได้ครับในช่วงนี้ของพวกเขานะหลังจากเห็นสถิติของทั้งคู่แล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับในส่วนของคู่นี้
ครับก็ถ้าเกิดว่าเอาสถิติมาดูกันนะครับระหว่างบาร์ซ่ากับมาดริดเนี่ยในศึกเอลกลาซิโก้เนี่ยถือว่าต้องเอ่อต้องตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าบอลคู่นี้เป็นบอลลีกสถิติเหมือนกันครับเวลามาเจอกันทีไรเนี่ยไม่ว่าฟอร์มจะดีหรือไม่ดีนะครับก็ถือว่าเอ่อดูได้ยากจริงพลิกแพ้ชนะกันได้ตลอดครับระหว่างบาร์ซ่ากับมาดริดในลาลิก้าสเปนนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับส่วนตัวผมนะคู่นี้เนี่ยผมชอบเจ้าบ้านบาร์ซ่ามากกว่านะครับเพราะว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยเหมือนทุกๆอย่างเนี่ยจะเอื้ออำนวยไปเป็นใจทางด้านบาร์ซ่ามากกว่าครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเบนเซม่าเหมือนจะมีอาการเจ็บที่หัวเข่าด้วยครับคุณผู้ชมอาจจะไม่พร้อมลงเล่นในวันนี้นะครับมาดูแฮนดิแคปครับเปิดมาในราคาปอนะครับน่าจะเป็นทางด้านของเจ้าบ้านบาร์ซ่าต่อปอครับราคานี้เนี่ยสูสีกันมากๆคือสถิติเหมือนกันทั้งสองทีมเลยครับคุณผู้ชมบาร์ซ่าเนี่ยได้เงินไปสามครั้งนะครับเสียสองมาดริดเช่นเดียวกันครับสูงต่ำเนี่ยสองลูกครึ่งควบสามนะครับสูงสี่ครั้งเหมือนกันทั้งสองทีมเลยครับต่ำเพียงครั้งเดียวถือว่าอย่างที่ผมบอกครับสถิติของสองคู่นี้เนี่ยถือว่าสูสีกันอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้จริงๆนะครับและส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ต้องเอ็นเอียงไปทางด้านเจ้าบ้านบาร์ซ่ามากกว่านะครับสูงต่ำคู่นี้ผมมองว่าน่าจะเป็นบอลสูงครับน่าจะยิงกันเยอะนะฮะ
มาดูราคากันเลยดีกว่าครับในส่วนของคู่นี้นะเปิดมาราคาปอครับทีมต่อคือเจ้าบ้านอย่างบาซ่านะครับจ่ายที่เก้าสิบแปดครับในส่วนของบาซ่าและเรอัล มาดริดจ่ายที่เก้าสิบ สี่นะครับส่วนสูงต่ำครับเปิดไปที่สองครึ่งควบสามนะครับไหลลงมาที่สองลูกครึ่งครับในราคาสองลูกครึ่งเนี่ยสูงจ่ายที่เก้าสิบและต่ำจ่ายเต็มครับหลังจากเห็นราคาแล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ครับก็ราคาออกมาให้บาร์ซ่าต่อปอนะครับโอกาสที่บาร์ซ่าจะชนะนะครับค่อนข้างที่จะมีมากกว่ามาดริดนิดนึงครับคุณผู้ชมแต่อันนี้มันสูสีแล้วก็อาจจะเฉือนกันที่ สองหนึ่ง จริงๆแต่ยังไงผมบอกว่าผมมองว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะจบสามลูกครับส่วนตัวผมชอบบอลสูงมากกว่าและยิ่งไหลลงมารับในราคาสองลูกครึ่งเนี่ยผมว่าสูงไม่น่ามีปัญหาครับคุณผู้ชมคู่นี้ผมเชียร์สูงนะสำหรับคู่นี้นะครับเพื่อนๆสามารถทายสกอร์กันเล่นๆได้นะครับในใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับคุณผู้ชมผมว่าน่าจะจบสามลูกขึ้นไปอย่างต่ำแน่นอนครับสำหรับบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลในค่ำคืนนี้ครับหากผู้ชมท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเรากันด้วยนะครับในส่วนสามคู่ที่เราได้ให้กันไปวันนี้นะครับสำหรับคู่แรกก็เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาร์เซนอลเจอกับคริสตัลพาเลซในเวลาสามทุ่มครับคู่นี้ก็มองไปในทิศทางของสูงเต็มเวลาครับและถัดมาศึก เอฟ เอ ครับเตะในเวลาห้าทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับฟูแล่มครับในส่วนของคู่นี้ก็มองไปในทิศทางของต่ำเต็มเวลาครับและปิดท้ายไปด้วยลาลิกาสเปนครับศึกเอลกลาซิโก้นะครับบาร์เซโลนาปะทะมาดริดในเวลาตีสามครับสำหรับคู่นี้ก็มองไปในทิศทางของสูงเต็มเวลาครับและถ้าหากผู้ชมท่านไหนอยากจะทายผลสกอร์เล่นๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปของพวกเรากันได้เลยนะครับและสำหรับคู่อื่นลีกอื่นครับก็สามารถปรึกษาพวกเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนลีกไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับพวกเรายินดีให้คำปรึกษาทุกคู่ทุกลีกนะครับและสำหรับเวลาของวันนี้ได้หมดลงไปแล้วครับสำหรับผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทางทีมงานปรึกษาเซียนบอลต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ